สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เดี๋ยววันนี้เซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์จะพาไปดูรถนะครับ ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเลยนะครับ วันนี้จะพาไปดูเป็นรถรุ่นของเกรดตัว Z เกียร์ธรรมดานะครับ สีขาวมุกนะครับ ว่าจะมีความสวยแล้วก็ความแตกต่างตรงไหนจากปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ความสวยงามนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นส่วนของ รวมค่าสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกหลายสีนะครับ หนึ่งจะเป็นสีขาวมุก สองบรอนซ์เงินนะครับ สามเทาดับโบ แล้วก็สี่จะเป็นสีดำนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบสีไหนก็สอบถามกันเข้ามาครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีความสวยงามอะไรขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผม เนี่ยผมพาแน่เห็นไหมแวบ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 เห็นด้านหลังก็รู้แล้วว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าไอ้รุ่นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเกรดของตัว Z นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะครับ มันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเติมกันขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมา นี่ผมเห็นไหม ให้ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า นะครับ ให้ดูด้านหน้าเลยนะครับก็คือนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้ก็ต้องเรียกเป็นรุ่นของเกรดตัว Z ตัวยกสูงเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกเป็นเกรดตัว Z ตัวยกสูงเหมือนเดิมนะครับ หน้านะครับที่เปลี่ยนไปผมบอกเลยด้านหน้ากระจังหน้านี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหมดเลย แม้กระทั่งส่วนของฝากระโปรงนะครับ กระจังหน้าเราจะเปลี่ยนปุ๊บ แม้กระทั่งว่าเป็นฝากระโปรงเลยเห็นไหมครับ นี่ นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โห นะครับ แต่ว่าส่วนของ อีซูซุ ก็ยังเป็นตัวชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวชุบโครเมียมเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนของเขี้ยวนะครับ ไม่มีแล้ว ตัวนี้จะเป็นเขี้ยวกุดแล้วนะครับ หน้าสองชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีบอลเหมือนเดิม จะเป็นสีบอลนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นชุบโครเมียมเนาะ จะเป็นในส่วนของการชุบโครเมียมตัวเดิม สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วท่อนด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ กระจังหน้าที่จะเป็นขั้นๆนะครับ หลักตรงนี้เป็นแต่ว่าผมว่ามันจะดูแลความทำความสะอาดง่ายนะครับ เป็นช่องที่สามารถใช้นิ้วสอดเข้าไปเช็ดได้เลย จากตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ส่วนของตาไฟนะครับ ตาไฟเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งเป็นตัว Daylight แล้วก็คว่ำลงมาแบบนี้นะครับ เป็นเขี้ยวคว่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทั้งไฟเลี้ยวด้วย จะติดทั้งตรงนี้ด้วย ตรงขีดด้วยนะครับ ตรงนี้ไฟเลี้ยวจากที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่กับไฟโคมหน้าแล้วนะครับ ส่วนของด้านล่างก็จะมีส่วนตัว ไฟตัดหมอกชิ้นเดียวเลยนะครับแบบนี้ถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z ไฟตัดหมอกก็ยังเป็นในรุ่นของ แอล อี ดี อยู่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของสีดำครอบ นะครับครอบไฟตัดหมอกไว้ให้ดูสวยเท่นะครับยิ่งขึ้นนะครับแล้วด้านข้างตรงนี้นะครับลมสามารถเข้าไปได้เห็นไหม สามารถเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Aerodynamic นะครับลดแรงเสียดทานนะครับของช่างที่ออกแบบมานะครับช่างเทคนิคที่ออกแบบมาให้มันเท่นะครับสุดๆเลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของลายล้อแม็กนะครับลายล้อแม็กก็เปลี่ยนไปนะครับจากตัวเดิมนะครับในรุ่นของเกรดตัว Z นี้ล้อแม็กก็ยังคงเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ เป็นยางดูโร เอ้ยโทษทีครับเป็นยางบิดโตนนะครับเป็นยางบิดโตนนะครับเหมือนเดิมนะครับขอบแม็กก็นี่ลายนี้เลยจะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ซึ่งลายก็จะออกแบบมาใหม่ดีไซน์ให้มันเท่กว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีระยะห่างส่วนของเว้นตรงนี้ก็จะเวลาที่ล้อมันหมุนมันก็จะดึงลมเข้าไปเพื่อที่จะไปเป่าส่วนของจานเบรกนะครับแล้วก็ปั๊มเบรกให้มันหายร้อนเร็วที่สุดนะครับลดความร้อนนะครับตัวนี้ขนาดยางก็ยังเป็นขนาดยางเท่าเดิมนะครับเป็นสอง หก ห้า หกสิบนะครับเหมือนเดิมเลย นะครับก็ยังขนาดล้อเท่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไปนะครับจากของเดิมมันจะมีเหลี่ยมตรงนี้แค่สองฝั่งนะครับแต่ตัว สองพันยี่สิบสี่ มันมีเหลี่ยม ตรงกลางเพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนมันยุบขึ้นตรงกลางขึ้นมาให้มันเป็นนูนเหมือนจะทำใส่จมูกได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับส่วนอขอบประตูไฟเลี้ยวกระจกบันไดข้างยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนทางเดิมนะครับสีเหมือนเดิม นี่ นะครับโอ้โหภายในที่เปลี่ยนไป ภายในที่เปลี่ยนไปดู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  ดูดูดูดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่าเดี๋ยวยังไม่เปิดนะให้ดูแผงประตูก่อนในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของเบาะหนังเรียบร้อยนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นนี่ขีดแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นหนังตัวเดิมนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับผมว่าเขาเพิ่มมาแค่ดีไซน์ตรงนี้ให้มันเป็นสามมิตินะครับสัมผัสได้เลยจับปั๊บรู้เลยตัวนี้เป็นสามมิตินะครับที่อื่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเพิ่มในตรงนี้ให้มันเป็นสามมิติเหมือนเดิมจากอันเดิมเป็นสีบรอนซ์นะครับก็ใส่คิ้วเข้ามาให้มันสวยด้านนู้นด้วยนะครับแล้วก็หลังคานะครับที่เปลี่ยนไปนะครับจากตัวเดิมเป็นสีบรอนซ์นะครับ ในรุ่นของตัวนี้จะเป็นสีดำแล้วดำเลยเห็นไหมครับ ดำ โอ้โหแล้วเบาะนะครับก็ยังเป็นเบาะคูแม็กเหมือนเดิมแต่ดีไซน์ออกแบบเนี่ยครับสังเกตเห็นไหมครับมันจะเป็นรูระบายระบายระบายทำให้ความร้อนที่มันอยู่ด้านในของเบาะ นะครับมันออกมาได้เร็วยิ่งขึ้นแต่ผมว่าผมนั่งแล้วมันดูมันนิ่มกว่าเดิมนะนะครับมันนิ่มกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของหน้าจอดีกว่านะครับในรุ่นของเกรดตัว Z หน้าจอเป็นยังไงนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับนี่ผมให้ดูเลย เดี๋ยวผมให้ดูไขให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมไขแป๊บนึง ขอ นะครับ นี่ครับโอ้โหหน้าจอใหม่ ปีสองพันยี่สิบสี่สวยมาก นี่นะครับ เห็นไหมหน้าระบบหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ใหม่โอ้โห ดูครับดีไซน์ แล้วตัวเนี้ยนะครับบอกเลยนะครับว่าตัวตรงกลางตรงเนี้ย เอ็ม ไอ ดี เนี้ยเป็นดิจิตอลครับผมไม่ได้เป็นเข็มไมล์เกไมล์แล้วครับผมตรงนี้นะครับระบบตรงนี้สวยงามมากออกแบบแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับตัวนี้แล้วก็มาดูส่วนของหน้าจอตรงนี้ก็ยังเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วเหมือนเดิม นะครับเจ็ดนิ้วเครื่องเล่นเนี่ยมีสามตัวนี้นะครับเห็นไหมครับการใช้งานง่ายมากนะครับเหมือนเราใช้โทรศัพท์ทั่วไปเลยแล้วตัวหนังสืออ่านง่ายชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมีบอกด้วยว่าระบบความความลาดชันนะครับบางทีหน้ามันทิ่มลงไปหน้าสูงลงไปเนี่ยตัวเนี้ยรถมันจะเอียงให้เราดูเลยเอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของ เนี่ยครับด้านหน้า ตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนของที่ชาร์จนะครับสำหรับติดตั้งนะครับแล้วก็ดีไซน์ส่วนของ ตรงนี้คอนโซลหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนที่ตรงหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเพิ่มในส่วนของปุ่มเปิดปิด volume ขึ้นมานะครับเดี๋ยวการใช้งานผมมาอธิบายให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ผมให้ดูความสวยงามก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมด้านหน้าก็จะมีส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับด้านหลังนี่นะครับขอบประตูก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะครับเบาะครูแม็ก โอ้ก็จะมีส่วนของรูระบายทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ แล้วก็ โอ้ด้านหลังเปลี่ยนไปนะครับจากที่ชาร์จ ยู เอส บี เป็นที่ชาร์จแบบ Type C โอ้โหนี่ที่เปลี่ยนไปแจ่มๆเลยนะครับแล้วก็มาดูนะครับส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายนะครับเห็นไหม เนี่ยครับไฟท้ายก็จะอยู่ในลักษณะ นี่ถ้าเป็นไฟเลี้ยวจะติดตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่างมาก็จะเป็นส่วนของไฟถอยมันจะสลับกับตัวปีสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสามไฟถอยจะอยู่ด้านบนไฟท้ายไอไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับไฟก็จะเป็นลักษณะของของสามชั้นแบบนี้เลยไฟเบรกจะตัดเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับแล้วก็ที่อื่นกันชนก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับส่วน ตัวก็ประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ